เราไม่ถนัดนะคะ เราก็ใช้แบบเดิมก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะฐานตัวไหนนะที่มันหน้าตาเหมือนกันนะคะ แล้วมันทำอะไรกันอยู่นะคะ อย่างตัวนี้ก็ฐาน A นะคะ มันเหมือนกันกับฐาน A ด้านล่างนะด้านบนกับด้านล่าง แล้วด้านบนกับด้านล่างเนี่ยนะคะมันหารกันอยู่นะคะ ถ้ามันหารกันอยู่ เราก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ B นะคะ B อ่ะ ทำไมเขียน B แปลกๆถูกไหม B เออก็ถูกแล้วนี่นะ อ่ะนะคะ ทีนี้ B เนี่ยนะคะ B ข้างบนนะคะ คือ B ยกกำลังแปดข้างล่างคือ B ยกกำลังสามมันก็กำลังหารกันอยู่นะคะ ถ้าหารกันอยู่ก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกันได้เลยนะคะพอลบกันแล้วก็จะได้ A ยกกำลังลบสี่นะคะ ส่วนด้วย B ยกกำลังห้าแต่ว่าเราไม่นิยมให้เลขชี้กำลังมันติดลบนะคะ เราก็เลย ดึง a ยกกำลังลบสี่เนี่ยนะคะ ลงมาเป็นตัวส่วนนะคะกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะ แต่ว่า a แต่ว่า b ยกกำลังห้าเนี่ยนะคะ มันมีเลขชี้กำลังที่เป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกลับเศษเป็นส่วนนะ เอาแค่ a ยกกำลังลบสี่ลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น a ยกกำลังสี่นะคะ ก็ได้คำตอบเท่านี้ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ครูพูดไปแล้วเมื่อวานก็คือ ให้นักเรียนนึกภาพ การคูณแบบกระจายอยู่ในหัวนะนะคะ การคูณแบบกระจายอยู่ในหัวแล้วก็ นึก ว่ามันตัดกันนะคะ มันก็ต้องตัดกันได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า a ยกกำลังสองคือ a คูณกันสองตัว a ยกกำลังหกก็คือ a คูณกันอยู่หกตัวนะคะ ถ้านักเรียนนึกภาพในหัวออกนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อเราสามารถตัด a ได้นะ ตัด a ได้ทั้งหมดสองคู่ นะคะ ข้างบนเนี่ย a เนี่ยก็จะหายไปหมดเลย เพราะว่ามันมีอยู่สองตัวนะคะ ให้ตัดหายไปหมดเลย ก็ยังเหลือเลขหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าเหลือเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ a ยกกำลังหกเนี่ยนะคะ ก็จะโดนตัดไปสองตัวเช่นเดียวกันนะคะ ข้างบนตัดสองข้างล่างก็ตัดสองพอตัดไปแล้วข้างล่างยังเหลือนะ อีกตั้งสี่ตัวนะคะ อ่า ทีนี้หมดแล้ว ต่อไปมาดู b นะคะ b ยกกำลังแปดกับ b ยกกำลังสามนะคะ ก็คือ b คูณกันแปดตัวหารด้วย b คูณกันสามตัวนะคะ ถ้านึกภาพออกเราก็จะสามารถตัด b ได้สามตัวนะคะ ข้างบนก็ตัดได้สามเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราตัดเราตัดเป็นคู่ๆนะคะ พอตัดเสร็จแล้ว b เนี่ยข้างบนเนี่ยนะคะโดนตัดไปแค่สามมันก็ยังเหลืออยู่ห้าตัวนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยโดนตัดหมดเลยนะคะ ก็จะเหลือหนึ่ง จากนั้นเราก็คูณกันนะคะหนึ่งคูณ b ยกกำลังห้าก็จะได้ b ยกกำลังห้า ส่วนด้วย a ยกกำลังสี่คูณหนึ่งก็คือ a ยกกำลังสี่นั่นเองนะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะทำวิธีไหนเนาะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกอ่ะถ้าตามตัวอย่างที่ครูพิมพ์มาให้นะคะ เขาก็เอาเศษคูณเอาเอาเศษหารเศษเอาส่วนหารส่วนนะคะ ก็ได้นะคะ เอาเลขชี้กำลังลบกันได้ แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะอันนี้ไปอ่านเอาเองได้นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็น วิธีที่เราคุ้นเคยก็คือการที่เราเนี่ยนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ อ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากนั้นเราก็ดูว่าเอ๊ะตัวไหนหน้าที่มันหน้าตาเหมือนกันนะคะซึ่งฐาน m กับฐาน m นะคะฐาน m กำลังสามกับฐาน m กำลัง m กำลังสี่นะคะมันเหมือนกัน ถ้ามันเหมือนกันนะคะก็หารกันอยู่ด้วยนะคะเอาเลขชี้กำลังมันลบกันนะคะหารกันอยู่ n ยกกำลังแปดกับ n ยกกำลังเก้าก็หารกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะมีฐานเท่ากันแบบนี้ให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน อันนี้ก็ลบกันนะ พอลบกันเสร็จแล้วนะคะสามยกกำลังลบเอ่อสามลบสี่ได้เท่าไหร่คะ สามลบสี่
ติดลบหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งนะคะ n ยกกำลังแปดลบเก้าค่ะแปดลบเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่แปดลบเก้า
ลบหนึ่งค่ะ
ติดลบหนึ่งค่ะ
อ่าติดลบหนึ่งเหมือนกันนะคะทีนี้ต่างคนก็ต่างติดลบนะคะแต่ว่าสังเกตว่าเราจะไม่ค่อยให้เลขชี้กำลังมันติดลบเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับเศษเป็นส่วนนะคะ อ่ากลับเศษเป็นส่วนลงมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เลขชี้กำลังเนี่ยนะคะไม่ติดลบแล้วนะคะพอเรากลับเศษเป็นส่วนแล้วหนึ่งคูณหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งค่ะ m ยกกำลังหนึ่งคูณ n ยกกำลังหนึ่งก็ได้ mn ค่ะเลขชี้กำลังเราไม่นิยมเขียนเนาะถ้าเป็นหนึ่งนะคะถ้าเป็นเลขหนึ่งก็ไม่นิยมเขียนเพราะนั้นก็ตอบเท่านี้ได้เลย แต่ถ้านักเรียนทำอีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่ะกลับเศษเป็นส่วนแล้วนะคะกลับเศษเป็นส่วนแล้วครูอ่ะกลับเศษเป็นส่วนเรียบร้อย แล้วหนูเห็นว่า ถูกไหม m ยกกำลังสี่นะคะแล้วหนูเห็นว่า มันมี m เหมือนกันนะครูหนูนึกภาพในใจได้นะนึกภาพในใจออกว่า อ๋อ m ยกกำลังสามนะคะมันก็คือมี m สามตัวหารด้วย m ยกกำลังสี่นะคะมี m อยู่สี่ตัวหนูก็เลยตัด m ได้สามตัวข้างล่างก็ตัดได้สามตัวเหมือนกันแต่ว่าข้างบนเนี่ยหมดเลยนะข้างบนเนี่ยหมดแต่ก็ยังเหลือเลขหนึ่งอยู่นะ ข้างล่างเนี่ยเหลือ m ยกกำลังหนึ่งถูกมันเหลือหนึ่งตัวเพราะหนูตัดได้แค่สามตัวมันก็เลยเหลือ m หนึ่งตัวด้านล่างนะคะ ต่อไป n เนี่ย หนูก็ตัดได้เหมือนกันครูเนี่ย n กับ n นะคะ n ข้างข้างบนมีแปดตัวข้างล่างมีเก้าตัวเพราะฉะนั้นหนูก็ตัดได้แค่แปดนะคะแปดตัว ตัดข้างบนเนี่ยหมดเลยหมดเลยแต่เหลือเหลือเลขหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเหลือเลขศูนย์นะตัดแล้วเหลือเลขหนึ่งนะคะข้างล่างก็ตัดไปได้แปดตัวเหมือนกันแต่ว่ามันมีตั้งเก้าตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือเลขเออมันก็เลยเหลือตัว n อยู่หนึ่งตัวนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งค่ะ n ยกกำลังหนึ่งคูณ m ยกกำลังหนึ่งก็ได้ mn นะคะเวลาตอบให้เรียงลำดับตัวอักษรด้วย m มาก่อน n นะคะก็เลยตอบหนึ่งส่วน mn นะคะ ทำวิธีไหนก็ได้นะคะได้คำตอบเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดเป็นตัวเลขนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ เราก็พยายามดูตัวที่มันมีฐานเท่ากันเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือ คูณกันเนาะก็เอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลยนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้สามยกกำลังห้านะคะคูณสองยกกำลังสี่อ่ะซึ่งตัวเนี้ย ครูน่าจะเขียนเลขผิดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ลบออกนะ มันต้องเป็นสามยกกำลังแปดคูณสองยกกำลังสี่นะคะครูใส่เลขชี้กำลังผิดนะคะ แล้วครูก็ขยับเอาสามยกกำลังสิบเอ็ดนะคะมาไว้ด้านหน้า แล้วก็เอาสองยกกำลังห้าไปไว้ด้านหลังเพื่อให้มันตรงกันนะคะ จะได้มองง่ายๆนะคะ ทีนี้ ถ้าเราทำตามขั้นตอนก็คือเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นแหละนะคะสามยกกำลังแปดสามยกกำลังสิบเอ็ดฐานเท่ากันหารกันอยู่แบบนี้ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะ สองยกกำลังสี่กับสองยกกำลังห้าก็หารกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้นะคะ ซึ่งแปดลบสิบเอ็ดก็จะได้ลบสามนะคะสองลบห้าก็จะได้ลบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่นิยมตอบให้เลขชี้กำลังมันลบ ก็เลยต้องกลับเศษเป็นส่วนนะคะ พอกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็จะได้หนึ่งส่วนสามยกกำลังสามนะคะ เห็นไหมคะ พอกลับส่วนแล้วกลับเศษเป็นส่วนแล้วเลขชี้กำลังมันก็จะกลายเป็นบวกนะคะ จากสองยกกำลังลบหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งนะคะ แต่ยกกำลังหนึ่งเขาก็ไม่นิยมเขียนกัน โอเค ทีนี้ สามยกกำลังสามก็หมายถึงสามคูณกันสามตัวนะคะสามสามเป็นเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็เลยได้ยี่สิบเจ็ดตัวนี้มานะคะยี่สิบเจ็ดคูณสองก็เลยได้ห้าสิบสี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นผลสำเร็จนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ หรือถ้านักเรียนทำวิธีแบบที่ครูบอกก็คือ
เข้าใจยังอ่ะทำไม
ผมตัดได้เลยไหม
ก็ช่วย
ตัดได้เลย เดี๋ยวครูขอขยับ นะคะ
ลูกเป็นไหมล่ะ
อ่ะครูผมตัดได้ไหมผมตัดได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่า
ก็ เหมือนนาวานั่นแหละ
นินทาผมว่า
อ่าเลขชี้กำลังนะอ่าฐานมันเท่ากันนะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยเป็นแปดเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นสิบเอ็ดนะคะเลขชี้กำลังของข้างล่างเป็นสิบเอ็ดดูฐานสามก่อนนะดูฐานสามก่อนนะคะ ดูคู่ใครคู่มันนะคะ ข้างบนมีแปดตัวข้างล่างมีสิบเอ็ดตัวครูก็ตัดได้ทั้งหมดแปดคู่ด้วยกันนะคะข้างบนเนี่ยโดนตัดไปแปดเลยก็หมดเลยนะคะ
อะไร
เหลือเลขหนึ่ง
ไม่ใช่เนี่ยที่ทำเนี่ย
ข้างล่างโดนตัดไปแปดแต่ว่ายังเหลืออยู่
นะ อะไร
วิชาที่ทำอะไรวิชาอะไร
อ่ะ
การงาน งานบ้าน
การงานสั่งงานจังหวัด
ต่อไป
ไม่รู้
สั่งรัวๆเลยอ่ะ
เด็กหญิง โอบฮัลโหล
แล้วสิบสิบงานแล้วเนี่ย
ไม่เอ่ย
ไหนจะชี้ไหนจะกิฟ
อ่ะสองยกกำลังสี่นะคะ ส่วนด้วยสองยกกำลังห้าก็คือหารกันอยู่เนาะหารกันอยู่แบบนี้ก็ตัดได้นะคะ ตัดได้ข้างบนมีสี่ตัวข้างล่างมีห้าตัวก็ตัดไปทั้งหมดสี่คู่ด้วยกัน ข้างบนตัดหมดเลยนะหมดเลยก็เหลือเลขหนึ่ง ข้างล่างตัดได้แค่สี่ตัวแต่มันมีห้าตัวมันก็เลยยังเหลือสองอยู่หนึ่ง นะคะก็ได้คำตอบเท่ากันค่ะ ตัวนี้ก็สามยกกำลังสามก็คือยี่สิบเจ็ดค่ะคูณสอง มันก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบสี่นั่นเองนะคะทำวิธีไหนก็ได้คำตอบเท่ากัน นะ